วันนี้เราจะมาทำอนุพันธ์กฎลูกโซ่กันนะครับ เริ่มแรกเราจะทำเขียนสูตรกันนะครับ เริ่มจาก v ไป x นะครับ แล้ว x ไป b นะครับ งานเป็น v ไป y บวก คูณกับ y ไป b diff y v ไป z นะครับ diff z b จากนั้นเราเหลือ y diff x เหลือสองนะครับ บวก diff y y เป็นกลายเป็น cos Z ได้ตัวเดิมนะครับ <coughs> จากนั้น <coughs> จากนั้นเราแทนค่านะครับ แทนค่าตัวแปร y ตัวแปร x y ก็คือ sin b สองบวก ตัวแปร x ก็คือ สอง b cos b หนึ่งคูณหกก็ได้เท่ากับ หก b นะครับงั้นเรามาเรียงเรียงใหม่กันนะครับสองคูณ sin b บวก สอง b cos b บวก จากนั้นเราแทนที่ศูนย์ไปใน b นะครับเท่ากับ cos sin ศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับ sin cos ศูนย์เท่ากับหนึ่งนี่ก็เท่ากับหนึ่งนะครับสองคูณศูนย์เท่ากับศูนย์แล้วก็ลงมาสอง <coughs> สองคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกศูนย์คูณหนึ่งก็ได้ศูนย์นะครับอันนี้ก็เหลือหกคูณหนึ่งก็ได้หกเหมือนเดิมนะครับคำตอบที่ได้ก็เท่ากับหกนะครับผม ขอบคุณมากครับผม